คาเฟ่สีดำเท่ๆพิกัดบางละมุง แต่ซ่อนความมุ้งมิ้งด้วยเมนูวาเลนไทน์หวานแหววมาก save แชร์แท็กคนที่อยากให้พามาแล้วตามมาได้เลยค่ะ
มาก
ร้านนี้ชื่อว่า
ค่ะ
Black Velvet นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ตัวร้านจะเป็นสีดำตัดกับฟ้าสวยๆแบบนี้วันไหนที่ฟ้าโปร่งๆเมฆเยอะๆนะ
ดำ
บอกเลยว่าถ่ายรูปสวยมากบรรยากาศในร้านนะคะ
มาก
ก็จะเป็นแบบอบอุ่นเห็นข้างนอกดุๆนะ แต่ข้างในเปลี่ยน feel ไปเลยกิมมิกจะอยู่ที่พระจันทร์อันนี้ค่ะ
กิ
เอากาแฟมาถ่ายรูปคือเพื่อนถามแน่นอนว่าไปร้านไหนมาบรรยากาศรอบๆร้านเนี่ยจะเป็นสไตล์สวนอังกฤษถ่ายรูปออกมาก็คือน่ารักมากและชอบอันนี้มีกระจกเอาไว้ในสวนให้เราถ่ายรูปกันส่วนเครื่องดื่มของที่นี่ก็คืออร่อยเลยแล้วก็ราคาไม่แพงขนมเค้กเบเกอรี่แล้วก็พิซซ่าด้วยใครที่มานั่งทำงานที่นี่แล้วก็หิวๆนะสั่งมาทานได้เลยแก้วนี้คือมาที่ร้านนี้แล้วต้องสั่งนะคะ
บรรยากาศ ถ่าย มาก กัน มี เผื่อ ค่ะ
Black Velvet Signature ที่เราตั้งใจจะมากินเลยคือ
แต่
สอง เมนูนี้ค่ะ อันนี้
ค่ะ
feel นมเย็นเลยหอมหวานละมุนของพี่อังคือ
ของ
Black Forest ค่ะ เป็นโกโก้ที่มีกลิ่นเบอร์รี่ อันนี้อร่อยมากเข้มข้นไม่หวานเกินเขามีขนมตัวหนึ่งที่เราไม่เคยเจอก็คืออันนี้ข้างล่างอ่ะเป็นเนื้อเค้กแต่ด้านบนอ่ะเป็นพุดดิ้งเลยนะคะ
อะ แล้ว ค่ะ บอก
มาที่นี่คือนั่งทำงานไปกินขนมไปจิบกาแฟไปคือเพลิน เพราะว่าภายในร้านเขาค่อนข้างชิลเลยนะ
เพราะว่า
แบบสงบสงบคิดงานไม่ออกก็ลุกขึ้นไปถ่ายรูปก่อนแล้วก็มานั่งกินขนมทำงานต่อได้
ถ้า พิกัด
ของร้าน Black Velvet นะคะเขาจะอยู่ที่ทุ่งกาดเลยลงโป๊ะมาก่อนถึงบางละมุงนิดนึงใครที่มีแผนว่าจะมาแถวนี้หรือว่ากำลังจะไปพัทยาเนี่ยแวะก่อนได้เลยเครื่องดื่มอร่อยมีขนมให้เลือกเยอะแล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยแต่ถ้าชาวชลบุรีบางแสนคนไหนที่อยากตอนนี้ร้าน
ใคร นะ แต่ ลอง
Black Velvet เขามาออกบูธในงานกาแฟที่เซ็นทรัลชลบุรีค่ะงานมีถึงวันที่
งาน
สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะ
ไปกันได้เลย